สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาซุ่มทักทายสบายด
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มาพี่ลูกีนมนี่
มาหาแม่ย่าเลยลูกมาหาแม่ย่า
นมนม นมเด้อนมเด้อ เชิญอยู่ฮู้
ก็คือเฮาน่ะพี่น้องแต่ละมื้อก็ อยู่กันแบบนี้แหละ อยู่กัน
เอา มากินนี่มามามา
ก็คือ พี่น้องคอมเมนต์ว่าคือบ่ป้อนข้าวลูกก่อน
เอามาพี่ลูกมา
ป้อนได้พี่น้องแต่ว่าบางมื้อก็ป้อนแต่ว่าบ่กินถ้ากินพ่อแม่ก็มีเนาะตามเด็กน้อยพี่น้อง
มาให้น้องกินนี่
บางเทื่อก็กินน้อยบางเทื่อก็กินหลายบางเทื่อมันเห็นนั่นมาห้ามน้อยเห็นแม่กินก็อยากกินนำแม่เด็กน้อยหั่นแหละ
นี่ติดแม่นี่
ติดแม่เนยบ่
เนี่ยติดเก่งคน
ติดแม่หั่นแหละตามบักหำปงลงเลยปงลง ตามบักหำว่ากินหน่อยหรือกินหลายมื้อนี้กินหลายมื้อนี้กินข้าวหลายนั่งลง
เฮ้ยนี่ก็ป้อน
นั่งลงมาสบายดีปะลุง
หมูปลา
หญ้าบ่แม่นมาแล้วบ่ เห็นพี่น้องคอมเมนต์หลายคือบ่ป้อนข้าวลูกก่อนเพิ่นว่าป้อนเด้อพี่น้องป้อนบ่แม่นเฮาบ่ป้อนเนาะ
มาพี่มาพี่ครับ
ขอออกมาเว้าแน่
เอาน้องมาลูก
ไม่ไปเห็นไหมติ
น้องมา
ป้อนนี่คืออันนี้ก็กินบัดเห็นผู้ใหญ่กินอีกก็อยากเด็กน้อยนะเนาะ
ไปแหละ เมื่อจะได้ปากฮะ นั่น
เห็นหมู่กินแซวๆมันก็อยากอีกหันก็วนแน่วนพาข้าวแน่โอ้ย่ามาแล้ว
เออไปผูกหัวมาเลย
ย่ามาแล้วย่ามาแล้วโอนหลานชายมาส่ง
เอ้ ยบักลาเอ้ย
มามามา
สบายดี
โด
มาแล
ย้
วขับแล้วนะลูกวัดร้านมาส่งอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอาบในแล้วขึ้นมาย่าขึ้นมา
อาบน้ำเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อย
เอ้ยแม่ย่า
มา น้องป้อนข่าวมา
ย่าเฒ่ามาแล้วย่าแก่มาแล้ว
มาแล้ ว
ย่าแก่มานอนนำแล
อาบน้ำเรียบร้อยแล้้ว
ว
น้ำแม่พุ่น
มาเด้อมาเด้อมาลูกล่ะ
มากินข้าวเนี่ยมามามาเด้อ
มากินข้าวนำแม่ย่า
อ้อยต้องโฮ
เด้อหมูปลาเด้อหมูปลามากินข้าวเด้อทำเด้อ
ปาโทกินข้าว
เวลาคนกินแล้วก็เพิ่นก็อยากวนนั่นนี่แหละเด็กน้อย
ว้ายขยะมาเลยลูกเอ้ย
อันนี้ กิน
มันจะวนกันมันวนนั่นแหละ
มามามากินกันน่ะก็กินเท่ากับป้อนอะไรแต่ละมื้อนะบางมื้อก็บ่กิน
อันยิ้มยิ้มยิ้มงามให้แม่เบิ่งยิ้มงามให้เบิ่งลูกน่า
มื้อก็กิน น่ะ
เอ้ย
สบายดีไหมสบายดีไหมย่า
สบายดีลูกสบายดีลูก
สบายดีไหมย่า เฮ็ดโนโน่ดูโนโน่ดูเฮ็ดโนโน่เฮ็ดได้โนโน่
สบายดีลูก
ย่าให้เฮ็ดได้ย่าให้ โนโน่บ่เฮ็ดโนโน่
โอ้
ย่าให้ได้ใส่ย่าให้เฮ็ดได้
ลืมแน่
ขาวยังเต็มปากเลย จ้ะ กินมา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 
ไปบ่อยแม่เออกูอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ร้าน
ใจละ อีแม่เอ้ย ของมันนอนเมื่อคืนเนาะ มึงกินลงไปมึงกินอย่างเงี้ยก็เฮ้ย ฮะ
คอลลาเจนบ่
คอลลาเจนบ่ได้นอนบนมือ
คอลลาเจน
คอลลาเจนฮอนอายามาแม่มาพอ เฮามึงจะมือเฮาสิเมื่อนะก็สินอนมื้อมือนะสินอนน้ำเจ้า
เพิ่นว่าบ่
มื้อนี้นั้นเขาอยากนอนแต่เว้นมื้อนะก็อยากอายเขาเจ้าหัวพวกบ่ได้นอนบนมือเนาะ พอว่าโอ้ย คักแต่เนาะพอว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาหาอีแม่ย่าเด้อ
มา
เด้อมาพี่ลูกหลาน
โอ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
้
ลูก
มา
อย่าเพิ่น
กูกระซูอีนางไปเอาน้องไว้ลูกไว้ลูกหลาน
เบิ้ง จะไปโชคเขาเห็ดยังนะ
มามามา
กินไม่ว่ากินคอลลาเจนนะ
บ่
ไปบ่เมื่อคืนนี่ไปบุญบ่
อ้ายเห็ดอ้ายเห็ด
วายไปแล้วฝนตกห้ำเพิ่นว่าอีแม่เอ้ย
เขาเห็ดยัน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 ไอ้ตี
อืม
หากว่าได้ขี่รถอันนั้นดอกขี่รถอันนั้น
บ่กินเลย จ้าเลย
ขี่รถตะดอน
เด้อแม่ เออมาหาอิ่มไหมลูกมื้อนี้ก็กินข้าวไปหลายกินข้าวกับมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย
เออแซ่บแท้เนาะบงกว่าซิวก็แซ่บเลย
แซ่บได้ถึงชุมเฮามกนี่แซ่บแซ่บเลยนะ
เออแม่ก็อันนั้น
หอมได้
เขาท่านจานให้มาสั่ง
มือลูกเอาไปให้แม่อันเอาไปให้มือนะก็หาเขาเบิดเสาร์นี้
อืม
คือเพิ่นก็กินเนาะ
อืม
ห้องนั้นว่าเนี่ยเพิ่นซื้อไก่ปิ้งรักษามันเฮ้ยปิ้งไก่โตหอมบาน
เออไก่พันธุ์ราคา15 นะ
เอ้ย
แต่พอโอ้ลูกข่อย
ลูกไปสู้ กระยามันเหียอยู่นี่ รัก 35
เดี๋ยวนะ
มาสิบุยมเขาอยู่
จับไว้ได้ยามมาห้ามน้อยไม่สิขอ
บ่ได้เสียเขาไว้
เป็นหยัง เอาไปเลยสู้ไปเลยสู้ ไปเลยสู้
ไปโซลาร์เซลล์กับหุ่ง
เอ้ยหุ่งแล้วขำมา
ตอนน้องได้นี่คือว่าหึมหึมเนาะ
เอออีปะเอ้ย
รถผ่านบริษัทเนาะ
กูจะอาบน้ำก่อนเนาะ
เอามามา
กูก็ยากได้กว่า
โอ้มาหากินข้าวเก่ง
เออกินให้มันใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อ
นั่นแหละกินซ้ำนี่เฮากะป้อน5
เออ
โมง6 โมงเฮากะ
มันไม่กินยังเลย
อ้าว
ป้อน
เออก็แม่นนั่นนะเฮ้ย
อืม
เห็นว่ามันแต่มันอยากมันก็หายแล้ว
นี่แหละที่มาใช่เลย
แม่นบางเทื่อนั่นบางเทื่อก็ป้อนก็บ่กิน
ไม่ทราบ
เออเพิ่นอยากมัมมัมขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
มันแข่งกันบ่น
อืม
<laughs> โอ้ยสั่งเด้เฮ้ย
อืมบอกเป็น
เห็ดเป็นได้มันกัน
ที่แข่งกีฬาบ่เด่น
ขอบคุณครับขอบใจเด้อก็เฮ็ดเป็นได้
เออ
อืม
เออ น้ำพึ่ง
อืมโอ้ยผมหิวน้ำบ่ลูกข่อยหิวน้ำโอเก่งกินหลา
การว่า
<laughs> อ่ะสิยิ้มยิ้มดูหน่อยยิ้มยิ้ม
ยๆเด้อมาหามเด้อ ใช้ยาเด้ใช้ยาแก่เด้เอาไปหอมยาเลยไปหอมยา
ยิ้มงาม ยิ้มงาม
แทงยาเลยไปยามานอนเป็นหมู่หามได้เนี่ย
มา มา แพงเด้อแพงแม่เด้อนี่กินข้าวซะลูก
ตายบ่
กินข้าวซะลูกเห็นบ่ยามมื้อเช้า
กินข้าวเหนียวพี่น้องเบิดปั้นหน่อยหนึงอะไรนี่ก็ได้
ออมแอมออมแอมนะกลางเอื้อน้อง
เอามา
ออมแอมออมแอมมันตื่นมา
พอดีกิน
โอ้ยให้เห็ดใหม่นะ
กะหัว
ตามมันนั่นแหละว่าหามก็ได้
เนี่ยให้เอาเขาบอกเอานั่น
ตามมันมันบ่ทันใหญ่มันใหญ่เห็นบ่อ้ายมันก็ยังเห็นบ่บอก
นี่นี่ ให้เอาตัวนั้นเขาบอกเอา
บอกกระพังเนาะ
เออ
ก็ขี้ไก่ขี้กามาขี้เกียจ
ลูกหลาน ซอยพ่ออยู่เห็ดอันนั้นเป็นทาสี
ยังน้อย
ซอยพ่อ
เราเข้าใจอยู่ดอกพี่น้อง
แม่ว่าปั้นแข็งตัดออกนะ
น้อยเล็กน้อยเลยเนาะ
กับมันขี้ไก่
หลากก็ใหญ่สำไอต้าเด้อ
หากะปี 3 เดือนบอกมาทำนะ
นี่ มันตกออกมันแฟนว่ะ
เฮ้ย ได้เงินอันได้เงิน10 บาท
มันเป็นยังสิบ่ได้มันบักลายอัน
โอ้ยห้าจะไปทำทุนก็ได้แน่
<laughs> เห็นอยู่เอาไปโมบุญไม่พี่เด้อไปดูเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าไปเฮ็ดได้นะป้าลุงบ่เห็นหุ่งได้นะ
หิมาลูกหลานหิมา
มาเลยแม่
อัน
มาเลยแม่
จะมาหัวเฮ้ย
โอ้ยอยากถ่ายคลิปให้แม่โอ้ยบ่อยู่ทางหลังพี่ป้าลุงเอ้ย
อ่า
พี่ทางหลังทางครัวเฮ็ดหยังน้อทางครัวน้อ
อ่าไม่กล้วยยังน้อย
เสียบเนื้อ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้
จามที่
มันก็หยาไปจัง
จำเนื้อตำบักหุ่งบ่ จังได โอ้ ใส่รสดีอยู่บ่
ใช่
ใส่เออก็ใส่ก็แซ่บเลย โอ้น้องเนยก็เป็นผู้ซอยอ้าย ให้ดอกข้าวคั่วมานี่ เสียบซอยกันกับแม่ย่า
แต่ละมือนะไอ้ดอกกับเขา เขาคั่วแต่ละมือ
ข้าวหั่นแหละมาอยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ลูกจะบ๊ายบายไผเด้อ
มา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 ป้าให้ลุงเบิ่งในอยลูก
พ่อครัว
ข้าวคั่ว
นี่
ได้ย้อนอยู่ได้เอามาอยู่ เฮ็ดกินซอย
คืออยู่บ่ คืออยู่บ่
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่ร้อย
ตามภาษา
ได้
ชื่อใช้ซิมบ้านนอกบ่
หันฟังลือ
พาไปลงทะเบียนอยู่นะ เออน้องจะหอบ้าน
ใช้จะลงทะเบียนให้
ฉันเบาคง10,000
ค่าลงทะเบียนนะ
เออมือใหม่จะไปลง
บัตรเลยนะเอออันนี้
คือบ่ไปซื้ออีพุ่นลงอยู่พุ่นค่ะ บ่
ตอนนี้มันยังยาก
เขาให้มาแห้งอัน
ซื้อมาแล้วยังอยู่ไปลง
ไปซื้อเขาแล้วมือใหม่ก็ไปซื้อก็ลงน้ำเขาเลยเนาะถ้าว่าเขาลงบ่เป็นแล้วก็บ่ซื้อเลย
คืออยู่ในห้างเบาคงหนัก 80,000คือจังหรือ90เนี่ย
อืม
หักแล้วเงินเดี๋ยวเข้าไว้
พ่อเราไปซื้อ
ถ้าบ่มีเงินก็บ่ซื้อมันแพง
ได้ลูก ขอบคุณครับ
เป็น
ซิมตัวหนึ่งหั่นนะไม่น่าบ่ได้ลงเงินทะเบียนมันก็ยังใส่ได้อยู่
ไปลงของมันอย่างดี
เบอร์41นะหักเติมเงินตลอดเงินเบอร์ขาดได้
แม่แรกของแนวอันนั้น ของแนว41ตัวใดเบอร์เก่านะ
อืม เบอร์เก่าซิมเน็ตคือกัน
จิ้มเครื่องอะไรนะเครื่องแดงเลยนะ
เครื่องขาว
เครื่องขาวจะนะ
แต่ประแดกอยู่
เขาเนี่ยจะลงอยู่เขาเนี่ยจะถือจิ้มใส่ตัวเลย
บริษัท
เป็นประแดก
จังได้คู่มือนี่เนาะมันบ่ได้
อันนี้ก็แพง
เราพงเกาซาง เอาหลีดมาเลยแม่หลีด
มันกระตัดได้คันอัน
สบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีป้าลุง
สบายดีปะลุงแน่ละจ้า
สวัสดีป่าลุง
เผื่อสิแล้วบ่โอ้ยบ่ห้ามก็สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
โอ้ย มาคอยปัดคอยกวาดลงมัน
นั่งลง นั่งลง
ดีไปย่างมาหุงเด้อร้อย ตอนนี้หน่อยเด้อ
กวาด
นี่ค่อยมาก่อน
เด้อหน่อยคอยทางหลังจ้ะนะ
ในบ่
เด้อ มื้อนี้บักหลากินข้าวหลาย
เอ้ยกินลูกหลา
สามได้ก่อน
ซากเวลาซากฉันบอกคือผ้าดังปึ้ง
เมื่อคืนนี่ผ้าห้องผ้าดัง
เอ้ย เอาโลดยะได้คืนจะตื่นเนาะ
แม่ต้องเห็นกับเรืออยู่
จะนอนเลยบ่อยเมย์เป็นผ้าดังคืนเลยย่างแล้วอ่ะที่กูก็ยังพากันหลุ
จะได้ก็คือขึ้น
โอ้ย
พัน
ยายอ้อยก็มาแล้วยายอ้อยก็
มาเลยบ่
มามาพ่อใหญ่อ้อย
มื้อนี้คือมาแต่เว้นแท้เนาะกูเนาะ
กินแล้วมันแบบมูเทียน
ไปเถอะ
เช้านี่ก็เมื่อเช้า
อันยังตรงเที่ยวไปไหนไม่เหยียบด้วยค่ะ
ยายอ้อยก็มาแล้วนอนมาอยู่มานอนนำ
เรื่องอื่นมาให้กินเนาะ
พ่อใหญ่อ้อยยังอึ้งเห็นหุ่งอยู่บ่เนาะ โอ้ยมันสิหัวฮือๆใส่บัด
เว้ยโตอึ่งแต่ พูดแล้วใส่โคมมาได้ออึ่งเด้อ
ยายอ้อยมีมะกล้วยแล้ว โอ้ย วีมเลย
ยัง
กินหยัง เออ
ไปเอาไป
เออใส่รถหลังบูชาบูชารถ
อันนี้ คนนี้มาซะเอานี่
เฮ้ย
อย่าต้อง
ไม่ไม่บ้านบ่
ทางด้านนี้ท้องมาทางนี้ท้องอ่างนี่เห็นป่ะ เบิ่งกันสิเห็นป่ะ
แกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้
ได้ผมโคนใช่แล้วไหมลูก
หวาน
น้องหมาบ่
เอาแม่ตักชูนกินเลย
เออ ลูกก็ได้ตัวน้อยปลมป๊อกตัวปลมป๊อกอยู่กับหน้า ตัวนี้บอกว่าลูก ตาย ตายบ่หักชอบเด้อว่า
บ่ท้องอ่างนอกเออ
สองคนนี้
เฮ้ยต้นต้นลง
น้ำอยู่ใช้ลูกน้ำอยู่น้องนี้
บุกเอาเบิดละเงินน้องนะ
เออน้ำเดือดขึ้นเลย
บ่เนย เอาใส่เบิดแหละจะให้น้องอ่องบ่ปะเนี่ย
ไรเลย
ต้องไปกิน
อาบน้ำแล้วก็มีผมแล้วเฮ้ยเป็นผู้สาวแล้วเฮ้ย
กินคักแท้
ไม่ใหญ่ว่ะ เป็นผู้สาว
อ่ะให้เอ้ยกินอันนั้นชาเอาบวงมาน้ำหวานด้วยนี่
พักกันค่ะไง พักกัน
ยังเนาะสีกาแฟนเพิ่นนี่ก็ฮือๆใส่กันอยู่ เป็นได้นี่ มันเป็นอะไรคือฮือๆอยู่
ใช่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 ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน นี่น้องนี่ไม่อยากไปโรงเรียนละนี่
เล่นมักตลกบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ผัวก็อื้อแม่ก็อื้อบาดนี่
นี่ ไปโรงเรียนกันเลย ไปไปปุย
ตลกดีบ่
ไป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 โรงเรียนไม่อยาก
อ๋อโถบักหุ่งเจ้า ตัดเอาครึ่งหนึงก็อีร้อย
ชูบักคำ
เออ
ใช่ใช่นี่แหละ
เออบักคำก็ออกทง โอ้คือ
เยอะๆทนออกไปเที่ยวทะเลนะไปเที่ยวทะเลนะไปเที่ยวทะเล
พาเนาะไปเที่ยวทะเลเด้อ
เด้งเด้งเด้งเสียหลบมาเที่ยวไปเที่ยวทะเล
เดี๋ยวย้อนเขาอยู่
ทะเลตัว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 
โอ้ลูกพวงทงบังซอยนะเด้อ
ไฟแห้งบ่โอ้ป่าลุงเอ้ยคนหน่อยอองถุงแหนไหมอีก
อย่าไปกัดเลย
โอ้ ย
ขาไม่
เอ้ยลูก
กินไหมเลยมันน้ำหวานน่ะไปกินไหมน่ะเนยน่ะจ้า
แม่เมื่อกี้มันได้ซ้ำหนึ่ง
ไปไปสู่อ้ายกินไป
น้อง
เอา
โอ้ยเอาทรง
ไปไปป้อนเอื้อยก็ไม่ไปน้ำหวานน่ะแซ่บอยู่เลย
มันคือใช่น้อย
พ่อใหญ่อ้อยน่ะอิ่มแล้วบ่
มาดูก่อนก่อน
อิ่มแล้วบ่คือนางกงกอยู่ เออว่าซั่น กินข้าวมาแต่เที่ยงเล่ามื้อนี้
กินหน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บแล้วเนาะจัง
ลูกค้ามากินข้าว
เอ้ยบ่มีแกนั่ง
ก็บ่ขึ้นมาขอเอาอยู่
ไอ้ดา
โอ้ยเพิ่นสิป้อนอ้าย
ไอ้ดา
ดอกเอ้ยอ้าปากหับเอาแน่
ไม่หาย
เออ
เออเอาระบาดในลูก
เอาให้เอาให้
ว่าเสร็จยังลูก
มีลูกสองคน
ว่าเสร็จยังลูก
อืมมีลูกสองคนเลย
มัมมัมมัม
แม่ให้ก็ได้ เราถ้าอยากกินน้ำแล้วก็เอาเขอบปากตัวเอง
มาม่าอีกแล้ว
มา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 
เหี่ยให้มือห้ามมาไปละ
แล้วลูกหลานโอ้โห
จังไงไป
ลูกสู้คนยายถวยมาสู้
ได้ใหญ่เป็นสาวเลยได้เลย
หามาใส่ถ้วย
เห็นพ่อแม่ปอ
โดนเขาแห่งเก่าเก่าค่ะ
ขายของ
มาหลอกกูหึงให้แม่เด้อ
โอ้โห
เฮ็ดยามให้แม่เด้อ
โห
แม่ปะยังชื่อ
เอ้ยช่างเด้ช่างทุงเด้ทุงก็เป็นตาสร้างตาสร้างป่าลุงเลย
โอ้ยมาตีเลย
แล้วใช้ยายอ่อยได้ลูกไปหายายอ่อยไหม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี